ทีแรกก็ไม่เชื่อค่ะ แต่พอลองซื้อมาใช้ฟันขาวขึ้นจริงค่ะ ขอบคุณรีวิวนี้มากๆนะคะแนนจะบอกว่าตัวที่ช่วยให้ทุกคนฟันขาวเนี่ย มันไม่มีสารอันตราย บางคนบอกใส่เพอร์ออกไซด์อะไรสักอย่างไหม ไม่ได้ใส่ฟันขาวขนาดนั้นแล้วเหงือกพี่ล่ะคะ ไม่มีนะคะ ตัวนี้ถ้าพี่ไปศึกษาดีๆนะ กับน้ำมันกานพลู ตัวนี้จะช่วยให้ลดการก่อตัวของหินปูนค่ะ และถ้าใครแบบว่าเพิ่งมีหินปูนเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยให้อ่อนตัวแล้วมันจะหลุดเวลาที่เราแปรง เวลาที่เราใช้เจลใส่รางเนี่ยแล้วมันอยู่ที่ฟันนานๆ มันเข้าไปในซอกฟันอย่างเงี้ยพี่ มันจะทำให้พวกคราบนะคะ ยิ่งคราบบุหรี่คราบกาแฟ คราบชาพวกเนี้ยมันยิ่งเป็นแบบแค่สีที่มันติดอยู่ฟันใช่ไหมพอเราเอาใส่รางแล้วฟอกเนี่ย มันยิ่งจะเวลาเราแปรงอ่ะมันจะทำให้คราบหลุดออกเร็ว มันเลยทำให้ฟันดูขาวขึ้น หรือบางคนที่แบบแปรงฟันเร็วๆแปรงฟันไม่สะอาดอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าแล้วถ้ามาใช้ตัวฟอกอย่างนี้นะ หลังจากนั้นเอาไปแปรงอ่ะยิ่งทำให้พวกขี้ฟันพวกคราบสีส้มๆสีเหลืองๆอ่ะมันหลุด